บันทึก ระลึกไว้บันดาลใจ ให้รื่นเริงสุขสันต์ร่วมบันเทิงบรรลือเรื่องเรื่องมายา บันได ไต่ระวังหากพลาดพลั้ง อาจเจ็บขา เขียนบันต่างบรรดาอีกบัญชาควรระวัง บันทึก ระลึกไว้บันดาลใจ ให้รื่นเริงสุขสันต์ร่วมบันเทิงบรรลือเรื่องเรื่องมายา บันได ไต่ระวังหากพลาดพลั้ง อาจเจ็บขา เขียนบันต่างบรรดาอีกบัญชาควรระวัง
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องบัน บัน และรอหันกัน แต่หลังจากที่เราได้ฟังเพลงบัน บันกันไปแล้ว เรามารู้จักกับบันกันก่อนเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าคำที่ขึ้นต้นด้วยบันในบทกลอนนี้มีคำว่าอะไรบ้าง คำที่ใช้บันในบทร้อยกรองนี้มีคำว่าบันทึก บันดาล บันเทิง บรรลือ และบันไดครับ เอ แล้วคำเหล่านี้ออกเสียงว่ายังไงนะ เราไปดูกันดีกว่าครับ บันทึก ออกเสียงว่า บันทึก บันดาล ออกเสียงว่า บัน ดาล บันเทิง ออกเสียงว่า บัน เทิง บันลือ ออกเสียงว่า บัน ลือ บันได ออกเสียงว่า บัน ได รู้จักคำที่ขึ้นต้นด้วยบันที่เป็นบอไม้หันอากาศนอไปแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ ให้น้องๆเก็บคำที่ขึ้นต้นด้วยบันให้ถูกต้อง คราวนี้เรามารู้จักกับบันที่สะกดด้วยบอรอหันจากกลอนต่อไปนี้กันเลยครับ บรรจง บรรจุใส่ บรรทุกไว้ บรรดามี บรรเจิด บรรลุที่ บรรทัดดี สุดบรรยาย บรรพต กำหนดแน่ บรรหารแก้ รู้ความหมาย คำบันมีมากมาย เลือกมาใช้ให้เหมาะความ ทีนี้น้องๆคนเก่งลองออกเสียงตามแล้วดูนะครับว่ามีคำใดที่ขึ้นต้นด้วยบันที่เป็นบอรอหันบ้าง บรรจง บรรจุใส่ บรรทุกไว้ บรรดามี บรรเจิด บรรลุที่ บรรทัดดี สุดบรรยาย บรรพต กำหนดแน่ บรรหารแก้ รู้ความหมาย คำบันมีมากมาย เลือกมาใช้ให้เหมาะความ หาเจอกันไหมครับน้องๆ มาดูกันนะครับว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำที่ขึ้นต้นด้วยบันที่เป็นบรหันในบทกลอนนี้ได้แก่ บรรจง บรรจุ บรรทุก บรรดา บรรเจิด บรรลุ บรรทัด บรรยาย บรรพต และบรรหาร มาดูกันนะครับว่าคำเหล่านี้ออกเสียงว่าอย่างไร บรรจง ออกเสียงว่า บรรจง บรรจุ ออกเสียงว่า บรรจุ บรรทุก ออกเสียงว่า บรรทุก บรรดา ออกเสียงว่า บันดา บรรเจิด ออกเสียงว่า บันเจิด บรรลุ ออกเสียงว่า บันลุ บรรทัด ออกเสียงว่า บันทัด บรรยาย ออกเสียงว่า บันยาย บรรพต ออกเสียงว่า บันพต รู้จักกับบันที่สะกดด้วยบอใบหันอากาศนอและบอรอหันแล้ว เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
ให้น้องๆเลือกคำที่กำหนดให้ต่อไปนี้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง บรรจง บรรจุใส่ บรรทุกไว้บรรดามี บรรเจิด บรรลุที่ บรรทัดดีสุดบรรยาย บรรพตกำหนดแน่ บรรหารแก้รู้ความหมาย คำบันมีมากมาย เลือกมาใช้ให้เหมาะความ
วันนี้วันเข้าพรรษา คุณพันวรยานั่งเรือลอยไป เรือลอยมาอยู่ติดกัน รอเรือมาอยู่ติดกันอ่านว่ารอหัน เขาเขียนกันรอเรือสองตัว เขาเขียนกันรอเรือสองตัว ลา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  ลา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  รอหันอ่านออกเสียงอัน รอหันอ่านออกเสียงอัน ก็รอหันอ่านว่ากันไกล กรอรออ่านว่ากันไกล ไปห้างสรรพสินค้า พันนาว่านั่งเรือลอยไป เรือลอยมาอยู่ติดกัน รอเรือมาอยู่ติดกันอ่านว่ารอหัน เขาเขียนกันรอเรือสองตัว เขาเขียนกันรอเรือสองตัว ลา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  ลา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  รอหันอ่านออกเสียงอัน รอหันอ่านออกเสียงอัน ก็รอหันอ่านว่ากันไกล กรอรออ่านว่ากันไกล
น้องๆลองฟังบทร้อยกรองต่อไปนี้นะครับ บรรจงให้บรรเจิด จัดสรรเลิศมีจัญญา มันญาติงามจับตา เห็นกันไกลให้ระวัง พักพวกสะดวกจิต สรรพชีวิตมีความหวัง ธรรมชาติเสริมพลัง คุณธรรมประสานใจ ฟังบทร้อยกรองแล้วคนเก่งบอกได้ไหมครับว่าเขาต้องการสอนเรื่องอะไร ใช่แล้วครับ บทร้อยกรองนี้ต้องการสอนเรื่องคำที่ใช้รอหัน น้องๆบอกได้ไหมครับว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ถูกต้องครับ คำที่ใช้รอหันในบทร้อยกรองนี้ก็คือ บรรจงให้บรรเจิด จัดสรรเลิศมีจัญญา มันญาติงามจับตา เห็นกันไกลให้ระวัง พักพวกสะดวกจิต สรรพชีวิตมีความหวัง ธรรมชาติเสริมพลัง คุณธรรมประสานใจ บรรจง จัดสรร จัญญา มัญญาต กันไกร พักพวก สรรพชีวิต ธรรมชาติ คุณธรรม น้องๆครับ คำที่ใช้รอหันนั้นแบ่งได้เป็นสองแบบคือ ไม่มีตัวสะกด และมีตัวสะกด โดยแบบที่ไม่มีตัวสะกดนั้นจะอ่านออกเสียง อัน เช่น กรรไกร ออกเสียงว่า กันไกร จัดสรร ออกเสียงว่า จัดสรร มันญาติ ออกเสียงว่า มันญาติ สวรรคต ออกเสียงว่า สวรรคต ส่วนรอหันที่มีตัวสะกดจะทำหน้าที่เป็นสระอะ เช่น พักพวก ออกเสียงว่า พัก พวก คุณธรรม ออกเสียงว่า คุณนะธรรม ผิวพรรณ ออกเสียงว่า ผิวพรรณ นิทรรศการ ออกเสียงว่า นิทัศการ พร้อมศัพท์ออกเสียงว่าพร้อมศัพท์ รู้จักคำที่มีรอหันแล้วเรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
ให้น้องๆเลือกคำที่กำหนดให้ไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง กรรไกรเป็นเครื่องมือสำหรับตัดสิ่งของ การรับประทานผักและผลไม้ทำให้ผิวพรรณดี ลอยเป็นเด็กที่มีมารยาทดีสุภาพน่ารัก ขวดใบนี้บรรจุน้ำได้หนึ่งลิตร ผู้ที่ทำประโยชน์แก่ส่วนรวมย่อมมีคนสรรเสริญ กรรไกรเป็นเครื่องมือสำหรับตัดสิ่งของ การรับประทานผักและผลไม้ทำให้ผิวพรรณดี ลอยเป็นเด็กที่มีมารยาทดีสุภาพน่ารัก ขวดใบนี้บรรจุน้ำได้หนึ่งลิตร ผู้ที่ทำประโยชน์แก่ส่วนรวมย่อมมีคนสรรเสริญ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับน้องๆพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ